อยู่ไหนวะ
หกสี่
โอ้แม่งโดนทุกเม็ดเลย
ลุยลุยลุยฆ่ามันมันอยู่ไหน
ข้างไหนไม่รู้
เดี๋ยวเนี่ย ไปเรา แตก แตกแตก สวย
เก็บของก่อนตรงนั้นของเยอะอยู่ เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ก็อิ่มแล้ว
เริ่มไหนนะหกสี่
หกสี่ครับ
ใช่
สี่หกโอ้
เก็บของไปเก็บของไป
ดับรถเกิดหนึ่ง
อ้วน
แต่ต้นพุ่ม
ฆ่ามัน
อ๋อแจ๊ะมึงตื่นแล้วเหรอ
เซอร์เซอร์นิโคลัสมานี่เซอร์นิโคลัสมานี่
ดับรถเกิดสอง
User in your channel timed out.
เร็ว
เล่นด้วยเนี่ย
ดับรถมีนะระวัง
มีวะพี่มีสองตัว มีจริงด้วย ตายเปล่าวะ
ดับรถสอง
เกิดสาม
ไอ้ลิศลิศลิศเก็บส่งเก็บส่งผมเลยลิศยาอยู่
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
เออนั่นแหละเก็บไปเลย
กูตาย
ใครเกิดทางนู้นยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ป่าเรื่องอ่อนว่ะ
อยู่ต้นหน้า
มีใครใช้บีเก้าสามมาวะกูมีแม็ก
ตายปะวะ
รู้อ่ะในซ่อม
โอเคโอเค
หมดพอดี
เฮ้ยกู
ลงสองลงสองเขาลง
สวยสวยสวย
แต่มันมีอีกสอง
อย่าพุ่มขับรถทับมาช่วย
แล้ว มันเกิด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 
อ้าวกูหลุดนี่หว่าไอ้เหี้ยมันนี่
ดับรถดับรถ
โอ้โหโคตรไกลกัน
ทำไมเขาไม่เล่นดอกกันวะฟาดทำไม
ในพุ่มในพุ่ม
ทำไมเล่น มึงโดนบีเก้าสามมา
เอา
โอ้โหมันไม่แตก
ไปเราไปเราไปเรา
โดนเข้าหลัง
เซอร์ไปเซอร์ ไปเร็วไปเร็วเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
ดับรถมันแตกยัง
กูเอาตัวข้ามใหม่กูจะตายเปล่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฟซไม่เอาของมา
อยู่ตรงไหนอะแจ๊ะแจ๊ะลงตรงไหนอะ
กลางเขา
อย่า
ไม่น่าจะนะผมเงียบแล้ว
ก็ยังอยู่นี่
ตายหมด
อ้าวก็ตายเลย
ฝั่งเขา
มันอยู่หลังเขาเนี่ยตอนเนี้ย
หลุด
ปานเราด้วยปาน
มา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 
กูกดเข้าไปแล้วไม่รู้ตาย
ไม่น่านะแจ๊ะเพราะเขาเงียบ
เฮ้ย ตรงนั้นรอดอยู่ มันอยู่หินสองอ่ะ
ใครชนตี้กูมาวะ
อยู่หลังหินสอง
คนจูตี้กูมา
ว่ามันดีขึ้นแล้วอ่ะมันเริ่มเงียบแล้ว
ยังยังคนจูตี้
หลังเขาก็อีกสองหลังเขา
เขาออกมามา
ไอ้สัตว์มา
เขาข้างล่างหรือตรงกลาง ข้างล่างเลยปะ
ตรงตรงบ้างผมเลยเนี่ย
ไหนวะ
เรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่ง
ไกลๆมาอีกหนึ่ง
เอ้ยมาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนสัตว์
หลังหิน
เห็นแล้ว
แล้ว
ดักเกิดแม่งเนี่ย
มันมันมันไม่โผล่มาจากต้นไม้แล้วไปเลย
ชุดเต็มชุดเต็มชุดเต็ม
แตกลบยี่
เฮ้ยมันหมด
พี่ซันไฟดับผมไม่ดับอ่ะพี่
ไม่ทำไมไฟผมไม่
ที่อยู่ฝั่งลาวา
สองเหลือแค่ตัวเดียว
ตายปะตายปะตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย
ตายตาย
เอาตายเหรอ
ไอ้ปาน
ไป
ไปเตรียมตัวที่จะหก
สอง
เออเออ
มึงดิส
สองสองตัวพี่
โอเค
แข่งแล้ววะ
สมัครไง
โอเคกูโดนกูโดน
อี เอ็ก แอล ฮะ
ตรงนู้นกูโดน
แล้วสมัครหกโมงไม่เหรอ
ไม่สมัครเสร็จแข่งเลยเหรอวะ
ไม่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 ก็ก็สมัครไว้มันไม่รู้ว่ามัน
User joined your channel.
โดน
ตายตาย
โอ้ยตกเลือดโอ้ย
ไหนอีก
โอ้เกือบ
เกิดมีเกิดหน้าเรา
แจ้งหน้า
ตัวเปล่าตัวเปล่าวิ่ง ไปเรา
ไปเว้ย
User left your channel.
ไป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 แตกลบยี่
ตาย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 
สวยสวย
ไอ้
สวยสวย
ยิงยิง
เหลือไอ้กัปตัน
ไอ้เก็บของอ่ะยิงซ้าย
หมดแล้วแหละ
ไหนวะ
ดรอปรถครับดรอปรถดรอปรถต้นไม้ข้างหน้า
โอ้ยวิ่งหมด
ยิงยิงเคาะไหมผม
ไหนไหนดอกรถ
ไอ้แบงค์เล่นร้านไหนวะแบงค์เหรอแบงค์เล่น
เอเก้านี่หว่า
อ้าวจำผมบอกว่ามี
แต่พวกมันวะ
ไหนไหนเรียกมาดิสัตว์เอ้ย
โอ้เจอแล้วไอ้สัตว์
อยู่ไหน
ตัวกระบันแย่จ้าเอ๋เหรอ นี่ไง
ตาย
ไม่ร่วง
เอ้ยวิ่งรอบเลย
โอ้ไอ้เหี้ยวิ่งรอบแม่ง
พ่อกูตัด
เฮ้ย
ใครโดนใครโดน
ตายแล้ว เหี้ยรีบแม่งเดินจะแนบเนื้อกูแล้วแม่งไม่กล้ายิงเลย
มันดูดของผมไปยังเนี่ยผมตายตรงนี้
ผมขอดูหลุมตกก่อนนะ
ผมผมตายตรงนี้ครับ
อีสิบสามใช่ป่ะมันยังไม่ได้ดูดมั้ง ผมเกือบดูดแล้ว
อินดี้นี่เพื่อนเราเนาะ
เพื่อนเราเพื่อนเราไอ้เพชรมันเกิดกับใครวะฮัลโหล
ใช่ครับ
โอ้ เอ็กนะเอ็ก
หินมันแม่งเคลียร์ของหมดเลยสัตว์เอ้ย
เหลือขี้เราดูดเลยเหรอวะ เก็บฮันนี่เข้าเข้า
แจ๊ะแจ๊ะมามาคุมกันเลยแจ๊ะ
ตายหนึ่ง
แจ๊ะมาคุมกันเลย
ไปนะ
เป็ดมาเป็ดมาแจ๊ะมามา cover เอส
ไปไหนอะ
วี ดิ
สไนใหญ่ด้วยสัตว์
ไม่มวย
อันนึง ดูเองเลยพุ่งตาย
ไม่มวยฮ่า
ฮัลโหล where are you เอ้ยเจอหมวกสัตว์ดีใจว่ะ เจอเกาะ
เฮ้ยบาย
ไหน ไหน
ต่อควาย
เออเห็นแล้วทางเขาเห็นแล้วเดี๋ยวช่วย
เห็นแล้วแล้ว
ขอ
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะขวามือมึงคนนึงแจ๊ะเพื่อน
โดน
ไว้
ตายโอ้โห
ด้านนึงแจ๊ะ
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ตายตาย
โอเค
ตายแล้ว
เหี้ยโดนสองทางสามทางเลย
เย็ดแม่จะเยอะไปไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวโคตร ไปเพื่อนช้า
นี่เป็นคนมาทั้ง
เหลือเหลือ ตายเปล่า
ตายตาย
โอเค
มาเป็นคนมาทั้งโรงเรียน
กาวไป
ก็หาพ่อไงสัตว์ไม่มีข้อ
โอ้
แตก อีกว่าวะ
กูต้องดิสแล้วแหละกูต้องไปสมัครแล้ว
เออโชคดีโชคดี
เรื่องข้ามถนนมาตรงดอกรถสอง ไม่ใช่จุดเป็นสองก็คือ
แจ๊มีซีแม็กเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตามเลยดับรถโดดมา
เริ่มเรื่องเดี๋ยวกูดูศพที่กูยิงได้ กูมีอยู่สี่สิบห้านัดเองตอนนั้น
กูมาดิสเกนน้อยนะ
ไม่ไม่กูใช้สามสิบแล้วกูใช้สามสิบแล้ว
กลางเขามากลางเขามา
ดับรถมานะ
แม่กอกกูอินดี้สัตว์อะ เสียงอะไรเดินเจ๊ะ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 วะ เดี๋ยวแล้วกลางเขาขึ้นอีกแล้ว
ไปจุดดับรถอ่ะ ตรง ไม่ไม่ตรงดับรถครับตรงหินตรงทาง
อ้าวเจอประเด็น
มา
อะไรวะ
ว่ะ
เฮ้ยเอสเอสวีดีไปอยู่เลยคนเดียววะ
ล่วง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เป็ดเป็ดเป็ดหันซ้ายเป็ดกูจะตบตบเพื่อตายแล้วไอ้เป็ดเป็ด
ไอพี่ต้นไม้เล็กเนี่ย
เก็บเก็บ
มีแต่แม็กตามสิบอ่ะเป็ด
กูกูยิงปืนเนี่ยเป็ด
มีแต่แม็กตามสิบอ่ะเอาไหม
ตื่นเต้นยิ่งหาย
อ๋อแม็กมีแล้วแม็กมีแล้วแจ๊ค
อ่ากูโดนยิงอ่ะไอ้พวก
ใช่เหรอมีทะลุพุ่มด้วยเหรอ
ขวามีตัวนึง
ไม่เป็นไรแจ๊คกูสองเวยของมึงให้กู เพื่อนไม่กลัวหาย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ฆ่ามันเพื่อน
หัวเลย
กูยิงตรงลานเริ่ม
ตา
อ้าวเพื่อนเราไหลตกที่นอนอีกแล้ว
กำลังไปช่วยเซอร์ทอมเซอร์ทอมไม่ใช่เซอร์ทอมเซอร์เซอร์นิโคลัสเคส แล้วเรา ฆ่าพวกมัน ตายอีกหนึ่ง
ตายตายตาย
User joined your channel.
เป็นหัวเป็นขวา
ล่วง
เป็ดมึงตายตัวนึง เป็ด
ไม่มีใครอยู่บ้าน
ไอเป็ดฮัลโหลมึงมึงยิงตายสักตัวเปล่า
เฮ้ยกูพักก่อนเว้ย
เดี๋ยวมึงยิงตายสักตัวเปล่ามึงยิง
มึงเก็บของเลย
อ้าวมึงไม่ตาย
เก็บแม็กที่สามหกสี่มาทำไมเนี่ย
User left your channel.
ตรงไหนวะ
ตายตาย
ล่วง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไอ้ผู้หญิงอีกตัวหนึ่ง
ไล่ละ
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
ไปแล้วตัวนึง
โอ้ยแม่เกิดเยอะยิบหายแม่เกิดหมด
บังเกอร์ไม่มีแล้ว กูมีบ้างอยู่จ้ะ
ตายตาย
แม็กกูหมดแล้ว
ครับ
เฮ้ยเพื่อนโดนโล่ตรงไหนมาวะ
หลังเนี่ยยิงหลังเนี่ยมันเกิดมาแล้ว
อยู่ไหนกัน
โอ้ยถูกต้อง
หายปะ
เฮ้ยเกิดดับรถ
ไปละ
ตายตายตาย
ดับรถอะไร
อะไรใช่ไหม
นี่มาบนหัวบนหัวพวกมึงบนหัวพวกมึงตัวนึงหินบนหัวพวกมึงตัวนึง ร่วงร่วง
เราก็ล่วง
ตายไม่เลยวะ
โอ้ยเฮียกูอยู่นานมากเลยเนี่ย แม็กกูจะหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยข้างบนหัวข้างบนหัวไอ้เพชรไอ้เพชร
หัวใคร
เออสวย
ไปไป ใครมีบังเกอร์ยาอะไรไหมฮัลโหล
ไม่รู้ว่าวิ่งไล่เก็บก่อนละกูไอ้เหี้ย
เกิดดับรถเมื่อกี้มันตายยังวะ
ตายแล้วตายแล้วตัวพี่สอยแล้ว หมดแล้วมั้ง จะไปสมัค
วิ่งวิ่งข้ามมาตรงสมอไม่รู้อ่ะวิ่งมาอยู่ไกลเลยข้ามมาตรงทางโค้งอ่ะ
รแล้วเนี่ย
มาอีกแล้ว
ตรงไหนเพชร
ทำไม
มาแล้วมาแล้ว
เกือบเกือบเกือบ
โอ้โห ไหนว
สวยหลังหมดหลังหมดเลยนะ
โอ้โห ที่
กระสุน
เอาหน้า
ผาย
กระสุนจะหมดไม่ใช่กระสุนจะหมด
บันเทิงละ
เฮ้ย
มาแบ่งมาแบ่ง
มัน
เอามาเอามาเอา
มันเกิดมาฝั่งตรงข้ามโคตรเยอะเลยอ่ะ
เอ้า
อืมเยอะมาก
ผมว่าหลุด
เฮ้ยอย่าหลุดอย่างนี้เพื่อน
โอ้โห เฮีย เกือบล่วง
เจอของ
ไอ้เหี้ยอยู่จนกระสุนหมดไอ้สัตว์พ่องตายเดี๋ยว
เฮ้ยพี่พี่หลังอะไรวะ
แล้วกระสุนเลย
บนหินหินสองอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไอ้สัตว์เอ้ย